สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยของครูเตยนะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการแจกลูกคำแบบตรึงสระ นั่นก็คือสระอือนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเนี่ยเรียนเรื่องการแจกลูกคำไปหลายสระและนักเรียนยังจะพอจำได้แล้วพออ่านได้บ้างหรือยังคะ โอเคค่ะ ถ้าอ่านได้แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องสระอือนะคะครูเตยนะคะมีเรื่องจะให้นักเรียนทุกคนนะคะช่วยกันนะคะ นั่นก็คือ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนผลไม้ของอาจือ อาจือนะคะปลูกผลไม้ไว้หลายต้นเลยค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูก็เลยมีเรื่องจะให้นักเรียนทุกคนช่วยนั่นก็คือเก็บผลไม้ในสวนของอาจือ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าในสวนผลไม้ของอาจือเนี่ย เขามีทั้งหมด 4 ต้นตอนนี้นะคะ แล้วก็มีตะกร้า ที่ตะกร้านะคะ เขียนเอาไว้ว่าเป็น ตะกร้าสระต่างๆ นักเรียนลองเก็บผลไม้นะคะ ที่เป็นพยัญชนะลงใส่ตะกร้าแล้วเราลองอ่านผสมคำพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตะกร้าที่ 1 สระอา พร้อมกันนะคะ สระอา ตะกร้าที่ 2 สระอี และตะกร้าที่ 3 สระอาและสระอี มาดูกันค่ะ ตะกร้าที่ 1 ก อากา ก อากา ขอ อาขา ขอ อาขา ตอ อาตา ตอ อา ตา ต่อไปค่ะ ตะกร้าที่ 2 สระอี ปอ อี ปี ปอ อี ปี ผอ อี ผี ผอ อี ผี สอ อี สี สอ อี สี และตะกร้าที่ 3 ค่ะ สระอาและสระอีนะคะ คำที่ 1 ค่ะ กอ อี กี ลอ อา ลา กี ลา ต่อไปค่ะ ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝาชี ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราเก็บผลไม้ใส่ตะกร้าแล้ว แต่สังเกตเห็นหรือเปล่าว่ามันยังมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ยังไม่ออกผลเลย แล้วตะกร้าก็ยังว่างเปล่าอยู่เลย นั่นก็คือตะกร้าสระอือนั่นเองค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้นะคะ นั่นก็คือการช่วยรดน้ำพรวนดินต้นไม้นะคะ ให้ต้นไม้ต้นที่4เนี่ยออกผลและช่วยกันเก็บลงใส่ตะกร้าสระอือ แต่ก่อนที่เราจะไปรดน้ำพรวนดินครูเตย จะพานักเรียนไปทบทวนคำศัพท์จากการประสมคำเมื่อสักครู่นี้ก่อนค่ะ เด็กๆช่วยกัน ดูภาพนะคะ แล้วก็บอกคำให้ตรงกับภาพ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ คำที่หนึ่ง รูปกา กอ อากา 2รูปขา ขอ อา ขา 3 ตอ อา ตา 4 สอ อี สี 5 ปอ อี ปี 6 ผอ อี ผี 7 กอ อี กี ลอ อา ลา กีฬา 8 ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี และคำที่9 ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝาชี ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไป ช่วยกันรดน้ำพรวนดิน ไปลองฝึกแจกรูป คำแบบตรึงสระ สระอือกันเลยนะคะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นพยัญชนะ และตะกร้าตรงกลางคือตะกร้าสระอือ เราลองมาแจกรูปสะกดคำกันนะคะ ดอ อือ ดือ ตอ อือ ตือ จอ อือ จือ สอ อือ สือ อ อือ อือ ลองอ่านทวนอีกรอบนะคะ ดือ ตือ จือ สือ อือ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ด้านซ้ายเป็นพยัญชนะและตรงกลางคือสระอือนะคะ ถอ อือ ถือ คอ อือ คือ รอ อือ รือ มอ อือ มือ ฮอ อือ ฮือ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ ถือ คือ รือ มือ ฮือ และนี่คือ ผลไม้ที่มาจากคำศัพท์การแจกลูกคำแบบตรึงสระอือนะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านซ้ำอีกรอบนะคะเด็กๆ ดือ ตือ จือ ฮือ สือ อือ คือ รือ ถือ มือ เก่งมากค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะเรียนเรื่องการแจกลูกคำสระอือไปแล้ว ครูนะคะกลัวว่าเด็กๆจะลืมถึงสระที่เราเคยเรียนกันมา เดี๋ยวเราลองมาแจกลูกสะกดคำโดยที่มีสระเก่าๆที่เคยเรียนไปนั่นคือสระอา สระอี และสระตัวใหม่ที่เราเรียนวันนี้นั่นก็คือสระอือ ด้านซ้ายนะคะ แถวแรกจะเป็นพยัญชนะไทย และด้านบนก็คือสระนะคะถ้าพร้อมแล้วลองอ่านไปพร้อมกันนะคะ ก อ ากา ก อี กี ก อือ กือ จอ อา จา จอ อี จี จอ อือ จือ สอ อา สา สอ อี สี สอ อือ สือ มอ อา มา มอ อี มี มอ อือ มือ เป็นยังไงกันบ้างคะ พออ่านได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจบเรื่องสระอือไปนะคะ ครูเตยมีเรื่องสั้นๆนะคะ ที่จะมาให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่าน นั่นก็คือเรื่องของตาลือเป็นยังไงกันบ้างคะ เคยฟังหรือเปล่าเรื่องของตาลือ ถ้ายังไม่เคยฟังนะคะ ครูเตยจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะ ตาลือมีกระบือ กระบือตาลืออยู่ที่นา อาจือถือสาคูมาหาตาลือ อาจือหารือตาลือเรื่องสาคู ตาลือบอกอาจือฝีมือดี ตาลือซื้อสาคูอาจือไปให้ยายปือ เด็กๆสังเกตไหมคะว่า จากเรื่องของตาลือเนี่ย นักเรียนเห็นสระตัวไหนมากที่สุด ช่วยกันทายสิคะ ลองสังเกตนะคะ ถูกต้องค่ะ สระที่ปรากฏมากที่สุดในเรื่องของตาลือ นั่นก็คือสระอือนั่นเอง สังเกตคำตัวแดงๆที่ครูเตยทำเป็นตัวอักษรสีแดงเอาไว้นะคะ นั่นคือคำที่ผสมด้วยสระอือ ก่อนที่จะหมดเวลาของวันนี้ไปนะคะ มีภารกิจสุดท้ายที่ครูเตยอยากจะให้นักเรียนช่วยกันทำ นั่นก็คือ ช่วยอาจือนะคะ ไปส่งผลไม้ที่ตลาด แต่ระหว่างทางนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่ามีรูปภาพของสถานที่ต่างๆเขายังว่างเปล่ายังไม่สมบูรณ์เลย นักเรียนลองช่วยกันสังเกตสิคะว่าเราจะเติมคำว่าอะไรเข้าไป เห็นไหมคะจุดเริ่มต้นรถของอาจืออยู่ตรงนี้ค่ะ สีส้มกำลังติดไฟแดงอยู่ เรากำลังเคลื่อนตัวไปนะคะ รถกำลังเคลื่อนตัวไปลูก ผ่านสถานที่แรกนั่นก็คือ ร้านหนังสือ เติมสออือสือ วนรอบวงเวียนค่ะเด็กๆ ผ่านไปเห็นตรงกลางเห็นไหมคะตัวสีดำๆที่ยืนอยู่ตรงทุ่งนา กระบือ เติมอะไรคะ บอ อือ บือ เก่งมาก เมื่อวนวงเวียนเสร็จแล้วเด็กๆเห็นไหมคะฝั่งตรงข้าม นั่นก็คือห้างสรรพสินค้าอาจือเนี่ยเขาจะต้องแวะซื้ออะไรคะ ถุงมือ เก่งมากๆ มอ อือ มือ อาจือต้องแวะซื้อถุงมือเพื่อไปใช้ในการเก็บผลไม้ที่สวนในวันพรุ่งนี้ และเมื่อผ่านสถานที่ต่างๆเสร็จแล้วที่สุดท้ายนั่นก็คือ ตลาดผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องการแจกลูกคำสระอือและภารกิจต่างๆที่นักเรียนได้ช่วยอาจือกันในวันนี้ พอจะเข้าใจเรื่องการแจกลูกคำและพอจะอ่านได้บ้างไหมคะ แต่ก่อนจะจากกันไปครูเตยนะคะ มีการบ้านให้นักเรียนค่ะ นั่นก็คือให้นักเรียนฝึกอ่าน เรื่องตาลือการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านเรื่องตาลือ โดยให้เขียนเรื่องตาลือเนี่ยลงไปในสมุดก่อนค่ะ หลังจากนั้นขีดเส้นใต้คำที่ประสมด้วยสระอือ และฝึกอ่านให้คล่องค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องการแจกลูกคำแบบตรึงสระอือ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับสระอือนะคะ มาเรียนเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ